โอเคฮะเอาอะไปลงไม้เก่าเขาละไม้ที่พันต้นตีขึ้นมาเมื่อกี้นะฮะ เรียบร้อยลุย เมื่อกี้ขึ้นมาปลาไหนใส่ซองหมดฮะ2 โลหมดละ อย่างงามเลย อัดเอา โอ้เลือด โอ้ มาอีกหนึ่งแต้มครับผม โอ้ปลาไหน มือน้ำขืนฮะ อาจจะเป็นปลาไหนครับผมนะหนักๆมา ปลาแล่นดี มาลุ้นกันนะผม ปลายัง ปลายังปลายัง อาจจะวัดโดนยังไงนะพี่น้อง มันไก่ครับผมว่าตีกลางน้ำหมดเลย ตีกลางน้ำ ว่าจะวัดขึ้นมาหอดฟังนะก็เลยใช้เวลาจักหน่อยเนาะ ลุ้นกันนะผมลุ้นกัน ขอใส่โอ้ปลาตะเพียน ตะเพียนตะเพียน ตะเพียนแต้มแรกครับมื้อนี้ฮะ ใส่งามใส่งาม ดำหมดเลยแล้วกันตัวใหญ่เนาะ ดำขึ้นฝั่งเลย นี่ฮะ เรียบร้อยครับผม เข่าเหงือกพอดีเลย